ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นฝรั่งบอก move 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 ฝรั่งบอก move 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 ฉันอาบน้ำไม่ได้น้ำเย็น สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ความรักของพวกเราให้ทุกคนได้ฟังกันอีกแล้วเนาะ ตลอดระยะเวลาแปดเดือนที่เราคบกันอยู่นั้น หลังจากที่เราเจอกันครั้งแรกที่ฮ่องกงแล้วเราก็ไม่เคยได้เจอกันอีกเลยนะคะ เราก็จะคุยกันผ่านทางวิดีโอคอลโทรศัพท์เครื่องเดียวนั่นแหละค่ะเห็นหน้ากัน แน่นอนค่ะความคิดถึงมันต้องมีอยู่แล้วคนจะแต่งงานกันอยู่แล้ว แล้วความรักล่ะเออ จะแต่งงานกันอยู่แล้วยังไม่เคยได้ยินคำว่ารักออกจากปากผู้ชายคนนี้เลยนะคะสำหรับโรสนะโรสบอกเลยว่าโรสรู้สึกดีมากๆกับผู้ชายคนนี้ เรียกว่ารักได้ไหมเออก็อาจจะได้ เพราะว่าทุกๆวันการกระทำของเขาอ่ะมันบ่งบอกอะไรมากกว่า แค่จะพูดคำว่ารักลอยๆออกจากปาก คำว่ารักใครก็พูดได้ใช่ไหมคะเออ แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้สึกแบบนั้นจริงๆนั่นแหละค่ะมีอยู่วันหนึ่งโรสก็ถามว่า ถามเขาอะถามผู้ชายคนนี้แหละว่า นี่คุณ คุณรู้สึก รักฉันบ้างไหมอะเราจะแต่งงานกันอีกไม่กี่เดือนแล้วนะโรสก็ถามเขา เพราะว่าก่อนจะวางสายโทรศัพท์หรือว่าก่อนที่จะไปนอนปกติวัฒนธรรมของฝรั่งอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนคนรักกันอะ เขาจะไปนอนหรือเขาจะวางสายโทรศัพท์เขาจะบอก I love you ตลอดใช่ไหมคะเออเขาจะเขาจะพูดคำเนี้ยตลอด แต่เนี้ยผู้ชายคนเนี้ยไม่เคย ไม่เคยได้ยินคำว่ารักออกจากปากเขาเลยเออ แล้วก็ถามเขาและคำตอบที่ได้เป็นยังไงรู้ไหมคะ ผมชอบคุณมากนะ ผมรู้สึกดีกับคุณมากๆนะ นี่แหละค่ะคำตอบที่ได้ ลดน้ำตาร่วงเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้ยินคำที่เราอยากได้ยินไงเออ เขาก็ขอโทษแหละ เขาก็บอกผมขอโทษนะคุณอย่าเสียใจไปเลยผมชอบคุณมากจริงๆนะ ความรักมันกำลังเริ่มเติบโตขึ้นเออเขาก็พูดอย่างนี้ โรสก็ว่าเราก็ตอบไปว่าเออไม่ไม่เป็นไรฉันแค่ฉันเข้าใจฉันแค่กั้นน้ำตาไม่อยู่เองเออเราก็พูดอย่างนี้จริงๆเราก็เข้าใจแหละเออเราก็กั้นน้ำตาไม่อยู่ตอนนั้นมันก็คือแบบมันมันจุกไงคะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเขาจะจะพูด คำเนี้ยเออคำที่แบบที่เขาพูดออกมาเนี่ยเราไม่คิดว่าเราจะได้ยินคำ คำนี้ไงใช่ป่ะล่ะผมชอบคุณมากนะเออ เนี่ย I like you I like you เนี่ย ฝรั่งอะพูดคำเนี้ยคุณคิดดูสิ เออเรา เราได้ยินเราได้ยินคำเนี้ยคือแบบมันใช่เหรอวะคนคนจะแต่งงานกันแล้วอะเออ ได้ยินแต่ว่าคำ I like you I like you เออ I like you very much หรือ I like you so much อะไรก็ก็ตามแต่ เออแต่คำที่เราต้องการอะ ซึ่งมันไม่เคยออกจากปากเขาเลย ก็จนวันนี้แหละค่ะ จนนี่แหละรถก็ได้ถามเขาบอกว่า นั่นแหละ อย่างที่รถเล่าไปเมื่อกี้นี่แหละว่าเออจะแต่งงานกันอยู่แล้วฉันยังไม่เคยได้ยินคำว่ารักออกจากปากคุณเลยนั่นแหละเขาก็บอกว่า ความรักมันกำลังเริ่มเติบโต คุณอย่าเสียใจไปเลยเขาก็พูดอย่างนี้ เออแล้วก็บอกเออไม่เป็นไรนั่นแหละ ฉันเข้าใจฉันแค่กั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วก็บอกเขาก็นั่นแหละค่ะ วันนั้นก็ จบประโยคด้วยการขอตัวไปนอน เพราะว่ามันคุยต่อไม่ได้แล้วนะคะมันมันจุกไงเออ มันก็ เขาก็เห็นเราร้องไห้แหละเออเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็ ให้เราไปนอนเออก็เลยก็กุนนงกุนไนท์กันแล้วก็ขอขอตัวไปนอน อืมเขาพอเราวางสายเขาก็ส่งข้อความมาบอกว่าเออผมขอโทษนะ ผมชอบคุณจริงๆนะ ผมชอบคุณมากๆมันก็ยังส่งมาย้ำอีกนะเออมันก็ยังส่งมาย้ำอีกนะว่านั่นแหละ I like you I like you นะมันก็ยังจะส่งมาอีกนะเออในใจก็ยังคิดว่าโอ้โหอะไรวะ เออ เออเราก็บอกเราก็ส่งกลับขึ้นไปว่าไม่เป็นไรนะ ฉันเข้าใจคุณไม่ต้องบอกรักฉันนะ ฉันรอได้ เออเราก็บอกว่าอย่างนี้ พอ นั่นแหละวันรุ่งขึ้นอะไร แล้วก็คุยกันปกติธรรมดาเหมือนเดิม แล้วก็จะหลังจากนั้นเราก็ไม่ถามประโยคนั้นเขาอีกเลยนะ ไม่ถามอีกเลย คือ คือเราก็เราก็คิดว่า เราจะรอแหละ เราอยากให้เขาพูดจากใจจริงๆไงเออ เราก็จะไม่ถาม แต่คือ เรารู้ไหมเราเราอะรู้แหละ เราก็รู้แหละว่าเขารักเราแต่ แม้ทุกคนแหละใช่ไหมใครก็อยากได้ยินคำว่ารักออกจากปากผู้ชายถูกปะเออ นั่นแหละเราก็เราก็รอเราก็รอเราก็รอคำนั้นแหละ สาวๆคนไหนที่กำลังเจอผู้ชายที่ทำให้คุณอยู่ด้วยและมีความสุข เออทำให้คุณมีรอยยิ้มตลอดเวลา แต่เขาไม่ได้บอกรักคุณ รอนะคะรอ เออ รอเหมือนกับรถนี่แหละค่ะ รถจะบอกว่าผู้ชายฝรั่ง เขาไม่ได้พูดคำว่ารักกันง่ายๆทุกคนนะคะ ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆ ค่ะ ผู้ชายที่พูดคำว่ารักพร่ำเพรื่อก็มีเยอะแยะค่ะ พูดให้ผู้หญิงตายใจ แบบนี้ต้องระวังนะคะ มาถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี สองพันสิบแปด นะคะ เออ วันนี้เป็นวันที่ผู้ชายคนเนี้ย ผู้ชายฝรั่งคนเนี้ยเดินทางมาเมืองไทยครั้งแรกเพื่อจะมาขอรถแต่งงานค่ะ แปดเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหกไหมคะ เออ วันนั้นสามทุ่มรถก็ ไปรับเขาที่ airport นะคะ ไปรับเขาที่ airport จะบอกว่า Wi-Fi ที่ airport ห่วยแตกมาก คุยกันก็ไม่รู้เรื่อง คุยกันข้ามฟากค่ะ เขาก็ยืนอยู่ข้างบน เราก็ยืนอยู่ข้างล่างตะโกนคุยกันนะคะ เออ คนละฝั่งไง เออ เสร็จแล้วกว่าจะได้เจอกันทุลักทุเลมากใช้เวลาเป็นชั่วโมง เสร็จแล้วพอเราได้เจอกันก็กอดทักทายกันธรรมดา จะบอกว่า กว่าจะได้ออกจาก airport ก็ โอ้เกือบห้าทุ่มแล้ว เราก็ไม่แวะไหนเลยค่ะ มุ่งหน้าไปที่พักอย่างเดียวเลย เพราะว่ามันดึกมากแล้ว ต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนั้นอ่ะรถไม่ได้จองไม่ได้จองโรงแรมให้เขานะ เพราะว่าเราจะค้างกันแค่คืนเดียวใช่ไหมที่กรุงเทพเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นเราก็จะไปหลีเป๊ะกันใช่ไหมเออ ก็คุยกับเขาแล้วเรียบร้อยเขาก็โอเคพอเขาโอเคใช่ป่ะ พอมาถึงห้องก็จัดข้าวของอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็โอเค เออ ทีนี้ฝรั่งจะไปอาบน้ำฝรั่งจะไปอาบน้ำฝรั่ง ฝรั่งหาเครื่องทำน้ำร้อนไม่เจอ ฝรั่งก็เปิดน้ำฝรั่งก็เปิดน้ำเขาคงคิดว่ามันมันมันเป็น automatic ใช่ไหมเหมือนเหมือนของเขาอะแล้วก็เหมือนที่อเมริกาใช่ไหมเขาก็เปิดน้ำเสร็จแล้วร้องจ้าจ้าน้ำเย็น <laughs> ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นฝรั่งบอก move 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 ฝรั่งบอก move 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 จะอาบน้ำไม่ได้น้ำเย็น ตอนนั้น ตอนนั้นก็จะแบบเดือนเดือนธันวาคมน้ำมันก็จะเย็นเย็นหน่อยใช่ไหมยิ่งกลางคืนมันก็ยิ่งเย็นใช่ไหมเออฝรั่งฝรั่งร้อง move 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 เออ ก็ตอนนั้นก็แบบกลางกลางคืนเลยนะวันนั้นอ่ะกำลังจะเที่ยงคืนนี่แหละมั้งเออ เสร็จแล้วก็ได้ก็ได้ search ในเน็ต search ในเน็ตหาโรงแรมให้เขาหาโรงแรมไปอยู่กัน เออก็ แล้วก็มันก็ช่วงปีใหม่ใช่ป่ะเพราะปีใหม่มันก็หาโรงแรมโรงแรมมันก็เต็มมันก็หาโรงแรมยากนี่ก็ได้ไปได้โรงแรมใกล้ๆนั่นแหละแถวพระโขนงนั่นแหละเป็นว่าเดินเอาลากกระเป๋าไป นั่นแหละค่ะ พอเราเช็คอินอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็เอากระเป๋าขึ้นไปบนห้องเสร็จแล้วเราก็เขาก็ไปหาก็หาของฝากแหละเขาก็เปิดกระเป๋าเขาก็ของฝากมาฝากแล้วเขาก็ซื้อน้ำหอมซื้อไอ้โทรศัพท์แหละมาฝากเราแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นี้เขาก็ไปอาบน้ำ แล้ว เขาอาบน้ำเสร็จเขาก็ออกมาเขาก็ออกมานอน ออกมานอนพิงเราไงเออเราก็นอนนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียงใช่ป่ะเขาก็มานอนพิงเราทีนี้เราก็บอกเออนอนเถอะต่างคนก็ต่างเหนื่อยแล้วตอนนั้นจะตีหนึ่งแล้วใช่ไหมคะเออเราก็บอกนอนเถอะเราก็สลึมสลือและง่วงด้วยตอนนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็นอน ก่อนจะนอนเขาก็ปิดไฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก่อนจะนอนแล้วเขาก็มาจุ๊บเขาก็มาจุ๊บแล้วเขาก็บอก I love you คือตอนนั้นอะค่ะ เราก็ไม่ได้ตั้งตัวนะ คือไม่ได้ตั้งตัวแล้วไม่ได้คาดว่าจะได้ยินด้วย แล้วก็ไม่ได้ยิน <laughs> แล้วก็ไม่ได้ยิน ไม่ได้คาดว่าจะได้ยินแล้วก็ไม่ได้ยินด้วยเออ แล้วเขาจุ๊บแล้วก็ ก็ได้ยินแต่เสียงงึมงำแหละ แล้วก็คิดว่าเขาพูดว่า good night แหละ แล้วก็เราก็ตอบกลับขึ้นไปว่าฝันดีค่ะ เออเขายังจำได้เลยทุกวันเนี้ยเออ แล้วก็ตอบขึ้นไปว่าฝันดีค่ะ เขาเคยถามไงตอนที่เราคุยโทรศัพท์กันอะเขาถามว่า good night ภาษาไอ แล้วภาษาไทยพูดว่าอะไรเราก็บอกเขาว่าฝันดีครับแต่เป็นผู้ชายจะบอกฝันดีครับนะจะพูดฝันดีค่ะอะไรเงี้ยเออเราก็บอกเขา เออนั่นแหละรถก็ตอบขึ้นไปเขาเขาอะพูดว่า I love you นะเออแต่รถจะตอบขึ้นไปว่าฝันดีค่ะเออ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็ต่างคนต่างนอนเสร็จแล้วต่างคนต่างนอนคืนนั้นพอมาคืนที่สอง <laughs> พอมาคืนที่สองก็ก่อนจะนอนอีกค่ะทีนี้เขาก็มาจุ๊บแล้วเขาก็บอก I love you ทีนี้ได้ยินชัดเลยค่ะทีนี้เขาเขาคงตั้งใจแหละทีนี้คือประมาณว่า I love you นะอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็แบบฮะ คือแบบตอนนั้นคือแบบ คือมันอึ้งไงคะ คือมันมันมันไม่ทันได้ตั้งตัวว่าจะได้ยินแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ยินด้วย เออ เขาก็บอก I love you เขาก็ว่าอย่างนี้เนาะเราก็ เธอบอกรักฉันเหรอ เออเราก็พูดอย่างนี้นะเธอบอกรักฉันเหรอ เขาก็บอกว่า ผมบอกรักคุณตั้งแต่เมื่อคืนที่แล้วเขาบอกว่าอย่างนี้เนาะ ผมบอกรักคุณตั้งแต่เมื่อคืนที่แล้ว แต่คุณไม่ได้ยินอ่ะ คุณตอบกลับมาว่าฝันดีค่ะ <laughs> เขายังเขายังแบบเขายังมาย้อนเรานะบอกว่า ผมบอก I love you แต่คุณบอกว่าฝันดีค่ะ <laughs> เออ นั่นแหละ เออเราก็บอกอ้าวเหรอ <laughs> ขอโทษฉันไม่ได้ยินแล้วก็ว่าอย่างนี้ แล้วแล้วก็คือน้ำตามันก็ มันก็ไหลแหละ คือมันมันไหลด้วยความที่แบบ ทั้งหัวเราะทั้งไหลไง คือแบบมันมันไม่คาดว่าจะได้ยินใช่ป่ะคำนั้น เออ พอมันพอมันไม่ได้คิดไม่ได้ฝันแล้วมันพอมันได้ยินแล้วมันก็รู้สึกแบบมีความสุขมันได้ยินแบบ มันรู้สึกแบบ เออ มันออกมาจากใจเขาจริงๆเนี้ย ในที่สุดวันนี้เราวันที่เรารอคอยมันก็มาถึงสักที เออ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันด้วยนะคะรถยังมีเรื่องเล่ามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าดีๆของรถนะคะสำหรับค่ำคืนนี้รถก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีๆค่ะ